อยากกินไก่ทอดแล้วหลาวนี้ทุกคนเหอะหมักไก่ไว้ตั้งแต่แรกหัวเช้านู พอหลบมาจากนั่งโม้ก็เหนื่อยข้าวเลยนี่ มาถึงก็ทอดไก่ก่อนเลย โม้เพลินลืมกินข้าว <laughs> ไฮ้เจ็บคอนี่ทุกคนเหอะเป็นหวัดคัดมูกเสียงก็จะเปลี่ยนสักอิดนะ เป็นหวัดคัดมูกไม่ได้เป็นอุปสรรคในการไปนั่งโม้ <laughs> ไก่ทอดแก้สุกแล้วทุกคนเหอะหอมนี่ มีไก่ทอดก็ต้องมีหอมเจียว มีหอมเจียวก็ต้องมีน้ำจิ้มนะทุกคนเหอะแล้วเหนื่อยข้าวมือหยับอีไม่มีแรงนี่ เวลานั่งโม้นั่งได้เพลินนูพอรบเพลินแล้วเหมือนอีไข้ <laughs> กินคำแรกแม่เฮ้ยรอยแรงได้แรงอกรอยจริงหอมเครื่องเทศกินข้าวกับมือเลยนี่ต่อร่อย พอกินกับหอมเจียวแล้วมันควินนี่ทุกคนเหอะพอจุ่มน้ำจิ้มก็รอยได้แรงอกการหมักไก่ให้รอยไม่ใช่เรื่องยากนะทุกคนเหอะแค่มีแป้งหมักไก่ทอดสูตรหาดใหญ่ของนัสรินร้อยจังหู้แล้ว
ก็
เราสั่งมากินหลายรอบแล้วนี่ทุกคนเหอะลองสั่งมากินแลตาหมักให้ให้ทำให้ให้นี่แล้วรอยได้แรงอกไม่ซื้อแล้วที่ลาดนั้นทำกินเองที่บ้านให้ให้ทำกินเองรอยว่าไปซื้อลาว <laughs> ไห้พอกินข้าวแล้วสาหยับดีขึ้นแค่เดียวเหนื่อยข้าวไม่รอดเลยนี่พอกินเสร็จหยับมีแรงขึ้นมาทั้งอิดพอกินเอมแล้วมีแรงไปนั่งโม้ต่อลาว <laughs> ลองสั่งซื้อมากินแลของเขายังหอมเจียวแป้งหมักไก่ทอดน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็เครื่องข้าวหมกต้องของแบรนด์นัสรินกินรอยจังหูนี่สนใจกดที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยทุกคนเหอะ